รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
จังหวัดลพบุรี นายอำเภอโคกสำโรง เปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สองพัน คน นายเจตพงษ์โชติสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกสำโรง นางสาวนงลักษณ์อยู่พุ่ม ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอโคกสำโรง พันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับสภ.โคกสำโรง พันตำรวจเอกมาโนชจันเที่ยง ผู้กำกับสภ.พเนียด นายกองตรีกรวี กิจรัตนการ พันตำรวจโทมนตรีเล่อิ่ม รองผู้กำกับป ร้อยตำรวจเอกโกวิทพัวพันธ์ รองสวป ดาบตำรวจพฤกษ์เหมาะสมัยผบหมู่ป สิบตำรวจตรีสลันบุญภาพผบหมู่ ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนพร้อมด้วยส่วนราชการผู้อำนวยการโรงเรียน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกสำโรง นายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกตำบล ประธานกกตลพร้อมด้วยกกตลสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง และประชาชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ด้วยอำเภอโคกสำโรงภายใต้การอำนวยการของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามยาเสพติด สปปสอำเภอโคกสำโรง จัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สถานศึกษามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง เพื่อเป็นกระบวนการแก้ไขปัญหา แบบองค์รวมในการป้องกันเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กนักเรียนเพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร ตั้งแต่ต้นตอการผลิตและจำหน่ายด้วยการร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน การปราบปรามการยึดทรัพย์ผู้ค้าอย่างเด็ดขาด การค้นหาผู้เสพในชุมชนและสถานศึกษา เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษา ตลอดจนการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด อำเภอโคกสำโรง จึงได้จัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษากำหนดมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชนก่อนวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยง ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โรงเรียนเรียนรู้ถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด รู้จักวิธีปฏิเสธหลีกเลี่ยงยาเสพติดและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการหมกมุ่นมั่วสุมกับยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้าและอบายมุขอื่นๆ โดยได้กำหนดอบรมในห้วงเดือนมิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งสิ้นจำนวน สองพันสามสิบ คน จำนวน หก รุ่น โดยมาจากโรงเรียนในสังกัดของอำเภอโคกสำโรงจำนวน ห้า โรงเรียน ประกอบไปด้วย หนึ่ง โรงเรียนโคกสำโรงวิทยาจำนวน หนึ่งพัน คน วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีจำนวน สามร้อย คน วิทยาลัยเทคนิคโคกสำโรงจำนวน สี่ร้อย คน โรงเรียนบ้านสแกลาบจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน โรงเรียนโคกสำโรงจำนวน สองร้อย คน รวมทั้งสิ้น สองพันสามสิบ คน เพื่อเป็นการป้องกันและเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
จากหมายเลขที่ท่านเรียก